ตื่นเต้นจังเลย
แต่พูดไปนะ
แอบรักผู้ชายแต่ไม่กล้าบอก
ชบามาเนี่ย มันคนอื่นมาเห็นเข้ามันจะดูไม่ดีนะ
นี่เรามาหากู
เราก็จะเสียด้วย
หากู
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น
นี่
ชอบกู
1 2 3จับตัวพี่ไพวันจ๋า
เออ มาทีไรมาแปลกๆเฮ้ย
ว้ายจับใคร
เดี๋ยว
โอ๊ย พี่พาย
จับ
แม่งจำไม่ขยงมือเลย
จับอะไรบ้าหรือเปล่า
ผิดจะจับตัว
เดี๋ยว
งามไส้มึงบ้าไหมเนี่ย
เฮ้ย จะมานี่ดึง
ใครเล่า
ไอ้
นี่ อะไรเนี่ยฮะ
แหมจับนิดจับหน่อยไม่ได้เลยนะ
นี่ลงมานี่เลย จับอะไรฮะนี่มันห้องนอนพี่เข้ามาได้ยังไง
เออ
ปกติรออยู่หน้าบ้านแล้วออกไปรับนี่เข้ามาฮะมาหาในห้องเลย
แหม ก็ชบาก็มาหาพี่ทุกวันแบบนี้นั่นแหละ
ชบา
ตัวเอง
นี่
นี่พี่ภาคคุยกันเบาๆหน่อยจ้า ไม่เสียงดังนะคะไม่เสียดังค่ะ
ไม่ ได้เจอกันหลายวันไง
อย่างนี้แหละ
ทำไม
ตีแล้วหน้าหูไม่ค่อยดี
เออ
พอเที่ยวกะหรี่แล้วหูผึ่ง
เฮ้ย ไม่ได้เที่ยว
แกเดี๋ยวไล่ออกด้วยนะ
เดี๋ยว พี่ไพวันจ๋า
ชบา
คือว่าชบานะมีเรื่องจะบอกกับพี่ชบานะ เดี๋ยวชบาถามก่อนชบาน่ะโตเป็นสาวมีผัวได้ยังอะ
โอ้ยไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
ไม่ทันอะไร
ไม่ทันคิดไงมีได้
เนี่ยเขาเพิ่งเป็นสาวเนี่ยเพิ่ง18เนี่ย
ก็โตแล้วนะ
เออตัวแล้ว
ก็ มีได้มีครอบครัวได้แล้ว
จริงเหรอ
ทำไมอะฮะ
วันนี้นั้นก็ชบานะแอบรักผู้ชายอยู่คนนึงแต่ว่าชบาน่ะไม่กล้าบอกนะจ๊ะ
มันก็ดีแล้ว
อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเราอยู่แถวนี้นี่แหละ
เฮ้ย
รักใครชอบใครก็บอกเขาไปเราเป็นลูกผู้หญิงนะจะเลือกก็เลือกให้ดีมีผัวมีให้มันรูปร่างดีๆ
เออ
อ๋อ
หล่อๆหน่อย
แนะนำหน่อย
มีผัวดูให้ดีอย่าไปมีผัวจังไร เนาะแกว่าอย่างฉันคิดไหม
มีผัวอะไร
มีผัวอะไรเนาะ
ให้เป็นดีๆ
ขอบคุณที่
ดี
แล้วมีครอบครัวจะมีครอบครัวต้องดูน้องผัวด้วยว่ามันจะดีหรือเปล่าถ้าจะไปมีนะน้องผัวอับปีอย่างนี้ก็อย่าเอาไปเลย
แนะนำ โอ้ย โอ้จริงเหรอพี่
เออเพราะครอบครัวมันก็จะพากันบรรลัยทุกครอบครัว
อ๋อ
กูว่าจบเรื่องครอบครัวแล้วก่อน
ไป ท่าทางจะดังยาก
เดี๋ยวชบาไม่กล้าพูดอ่ะชบาชี้เอาได้ไหม
เอางี้ถ้าชบาไม่กล้าพูดอยู่แถวนี้หรือเปล่า
อยู่แถวนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยจ้ะ
เฮ้ย อาจจะเป็นมึงนะ
กูว่า
ถ้างานเข้ามึงกูยกให้
เดี๋ยวกู
งั้นชี้เดี๋ยวพี่เป็นพ่อสื่อให้
เดี๋ยวชบาเริ่มเลยนะจ๊ะ
เออ
นี่เลยเริ่มจากนี่เลย
ไง
นี่ แต่ไม่ใช่ปีพาดนะพี่
ไม่ใช่อะ
คุณเสกเหรอ
โหนี่เยอะไม่ไหวจ้ะ
สมานบุญจันทร์เปล่า
สมานเหรอ
ไล่ไปเลยนะ
สมานอย่าไปยุ่งกับเขาอะ
ทำไมวะ
ทำไม
ลำพังเขาตีทุ้มเขาอยู่อย่างนี้แล้วอะ
เครียด
เขาเครียดไง
เครียด
เออพัก
มวยทำพิษ มวยทำพิษ
มวยทำพิษอีกแล้ว
โอ้ชีวิตหมา
ชบาชี้เลยนะพี่
ชี้เลยชี้เลย
ไล่ไปเลยนะ
ไล่จากระนาดมาเลย รั้ววัดแล้ว
ไปไหน
ไปไหนแล้ววะเนี่ย จะไปกดหลวงพ่อเขานะ เลยไปเลยนะ เฮ้ยเลยมาแล้วว่ะ เฮ้ย ไอ้ลุงเพชร
ประยุทธ์
โอ้ยอะไรประยุทธ์
ชื่อเก่าชื่อเก่า
หายชื่อลุงเพชร นี่ชบาชอบไอ้ลุงเพชรเหรอ
โอ้ยไม่เอาอ่ะไม่ชอบหรอกมันไม่ค่อยอยู่บ้านน่ะ
ทำไมอ่ะ ไว้มึงไม่อยู่บ้านไงเนี่ย
อยู่กับพี่โคพี่ดีนะแม่พี่ขายที่ได้ด้วย
ที่ดินเหรอ
ที่เคียวบุรี วันนี้ขายไม่ได้ตำรวจไล่
ไม่ใช่
ชอบใคร
หล่อเลยปุ๊บ
เฮ้ย ชบา
เฮ้ย
ก็พี่ไพวันนั่นแหละ
ตาต่ำรูปร่างดีๆอย่างพี่ไม่มองอ่ะ
ดูสิ
มึง นี่ชบา
คนอะไรก็ไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นนะ
จะมองข้างหน้าก็รอ
นี่
จะมองข้างหลังก็รอจะมองซ้ายจะมองหน้าจะมองขวาจะมองหลังคนอะไรก็ไม่รู้รอรออ่ะ
นี่ชะแมปพาชบากลับไป
ไอ้ลูกมึงโตขึ้นมาจะเป็นยังไง
ชบาชอบพี่อ่ะ
แต่พี่รักชบาเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเท่านั้น
หล่อ หล่อหล่อ
ชบา
หล่อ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 ไม่เคย รอใคร
อย่ามาเล่นแบบนี้ มันมีอารมณ์เล่นด้วยนะ
โคตรหล่อเลยแม่โคตรหล่อ
เฮ้ย
โคตรหล่อ
โอ้โห
โคตรหล่อ
เอาเชือกเกี่ยวคอดีไหม
อยากเป็นแฟนอยากเป็นแฟนนะสักหน่อยได้ไหมแฟนใครคะแฟนใคร
อย่า ชบาพี่ไม่ชอบแล้วแบบเนี้ย
แฟนใครคะ แฟนใครปล่อยเอาไว้และน่าดู
ชบา ไม่ ชบา แหมแถเข้ามาแล้วกวาด
หล่อหล่อหล่อมีแฟนแล้วก็ไม่เป็นไร
ไอ้ ลุงเพชร ใช่ไหม
เดี๋ยวกูรับตังค์ก่อน
พากลับไป เฮ้ย
โสดละน่าเสียดาย
ไป
ปล่อยไป
ไม่ชอบ
ทำไมกันคนหล่อค่ะคนหล่อขอนะขอเป็นแฟนฉัน
ไม่ชอบยั่วยวน มาจับนมอีกปิ๊ก
อยากได้
ทะลึ่ง
เป็นคู่กัน
โอ้โห
ออกลูกออกหลานหล่อเลย
ชบาเป็นเลิมก็ไม่บอก
หล่อ หล่อหล่อหล่อ
ไม่รักษาละ
เคยรอใคร
ไม่เล่น พากลับมา
โคตรหล่อเลยไหมโคตรหล่อ
ชบา
โคตรหล่อเลยไหมโคตรหล่อ
โคตรรอเหรอโคตรรอเหรอ
โคตรหล่อ โคตรหล่อ
เป็นไงเจ็บไหม
จ้างให้ก็ไม่เจ็บ
กูว่าเตะเถอะ
เฮ้ยมือเอาไม่อยู่ไง
เอาไม่อยู่แล้ว
เช
ยัง
ฟปะ คุณชอบไหมคะไหมคะ
ไม่ไหวแล้วนะมันร้อนนะชบา
ผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 
นี่ขนาด
ไหน
ไม่มีเลยเนี่ย
ไหน เชฟปะ
ไม่บ้าด้วยหรอก
เอว
ไป
26 อก35หน้าผากโหนกนูน
ไม่ชอบนะ
บอกว่าผ่านคุณคุณคงรู้
จะอ้วกออกไป ชบา
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ
มือ
เชฟปะปะ
ไปเลย
น่ารักไหมพี่
ไม่เล่น
เชฟสแลนเดอร์
ไม่เล่น
เซ็กซี่
ชบา
น่าสูน่าสีน่าดูน่า
ไปอยู่แก
ชีโก
ชบา
เชฟปะปะปะ ไหน หน้าหนักเขาหนักหนอ
ไม่ใช่
รีบมาโอ้ขอ
มึงก็ไม่ห้ามกูเนี่ยชบา
เพียงร้านเดียวเท่านั้นแหละ
ไม่หยุดเหรอ ไม่หยุดเหรอชบาไม่หยุดเหรอ
เจ๊
เชฟบะเหรอ มือสองทีก็ไม่อยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวฟรีคิกเดี๋ยวฟรีคิกเดี๋ยวก่อน
ยังไงเนี่ย
ถ้าเล่นตัวอย่างนี้ สงสัยคงต้องเล่นของสักหน่อย แม่คะเงียบๆนะคะของมันแรงของมันแรง
จะไปจะรอดปีนี้ไม่ได้หัวหน้า
เฮ้ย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  เฮ้ยชบา เรียกใครวะเนี่ย
เรียกไอ้บังเหรอ กูเห็นกูอยู่
กูอีกแล้วโอ้โห
กูอีกแล้ว
ชีวิต ชบา น่าเกลียดชบาซะแล้ว
เมตตา มหา
ชนะ ทำอะไรอ่ะ
นิยม
ยัง
จะเป่า พี่ยา พอห่างตาคม
กูว่าตั้งใจจะเก็บตังค์ซื้อบ้านใหม่
ทำไมอ่ะ
อยู่รวมกับพวกมึงบ้าแน่
ให้หลงที่รม รั
เล่นอะไรเนี่ย
กใคร
จะบ้ากลับไปเลย แหมขยันขย่อน อย่านะ
โอ้
ชบาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยชบาเล่นอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะ
ไม่ใช่กู
ใครอ่ะ
ไม่ยุ่งกับกู
มึงไม่ใคร
กูจะพูดให้หมด
ใคร
มึงใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
มึงหนีเมียไปเที่ยวกะหรี่ใช่ไหม
โอ้โหตัวอะไรเนี่ยใครออกยังออกยังเจ้าพ่อออกไหนเจ้าพ่อออกยังเนี่ย ใครใครนั่งลงไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ไปตั้งแต่ทีแรกแล้ว
องค์ไหนอ่ะ
หายองค์ชาติ มาทีบไม่ยั้งตีนเลย
เอ้ยนึกว่าเจ้าพ่อเข้าไง
ลิเกทีบ
เขาบอกเรื่องมึงอยู่อะ
ไม่ยุ่งกับครอบครัวมึงกูไม่ยุ่ง
ออกกันนะออกกันนะ
ออกนานแล้ว
เป่าผิดไปแล้ว
สบายไม่เล่นนะ
เพียงที่มังปด
แหมไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เพียงตลอดถึงลำไส้
เกี่ยวเลย
ใจพี่แข็งร้อนแรงปานใดจะเป่าให้หัวใจพี่อ่อนแอ
เล้าหรือ
อ่อนแอ เพียงที่มังปัดไม่ยอมให้กอด
ปัดออก
ไป
รักน้องแน่เจ็บใจเรา
เอามึงบ้าปะเนี่ยมาเต้นคนเดียว
พี่ชายไม่แล
สบาย
จิตใจแท้หลวงพ่อช่วยทีเป่าทีไร
ไม่มีผลหรอก
ก็ไม่เพลิดเพลินเป่าหลวงพ่อเงินพี่ก็เมินหน้านี้
บอกให้กลับไปไง
เป่าหลายเพียงเพียงจนเสียงไม่มีคาถาน้องนี่คงจะเสื่อมมนต์คลัง
เป่าให้ตาย สบาย
เพียงที่มังปัด เพียงเพียงเพียงที่มังปัด
ไป
เพียงที่มังปัด
โอม
เพียง เฮ้ย
จะมา
เล่นตัวจริงเลย ฮะ
เราหรือนะ
ถ้าเป็นเล่นตัวหมันไส้
น้องเป็นผู้หญิงเช่นไร จงออกไป ให้พ้น
แหมสู้มือด้วย
แหม
เออเก่งเก่งซะด้วย
เพราะพี่ไม่อยากจะสน อย่าเมื่อรอดน
ทำไมอะ
รวนราม
ชบารักพี่นะ
น้อง จับเลยนะฮะ
ทำไมอะ
นี่
แหมทีแม่ค้าซาลาเปาจับไม่เห็นว่ามั่งอะ
อีนั่นเล็บมันไม่ยาวนี่แต่เล็บเลย
ทุเรศ ปากดี
น้องเกิดมาเป็นผู้หญิงเที่ยวมาวิ่งหาชาย
เฮ้ยพาเข้าไป
ทำไมอะ
เป็นหญิงต้องมีความอาย มาเกี้ยวผู้ชายเขาห้าม
ก็คนมันรักอะ
กำลังเป็นสาว รุ่นกระเตาะ ประเดี๋ยวอกเดาะใครจะเดิน ที่
ปากดีนะ
ไม่อยาก เข้ามา ไม่เล่นนะ
เล่นตัวจริงเลย
ไม่ใช่เวลามาเล่นตอนนี้ ชะแมปบอกพาชะบากลับไป
พวกผู้ชายเจ้าชู้ใครเขาก็รู้กันเป็นแถว
ไม่ใช่พี่คนหนึ่งละ
นี่พี่เป็นชายหรือเป็นแต๋ว
เฮ้ย
ที่ยิงเข้าแถวติดตาม
เกินไป
วันนี้ผู้หญิง จะปล้ำที่โลกเขาลำเขาลือถึงพี่จะด่าน้องไม่ถือจะขอตื้อขอถาม
เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้ว ชบา
น้องมาให้ชิมพี่อย่ามัวเฉย
อย่าเล่นนะ สันนิบาตเหรอ
จะได้เป็นพี่เคย สอน
โอ้โห
ราม
นี่ไป
โอ้ย
ทำไม
ชบา
ไป
ถ้าหากว่าพี่ไม่ยอมนะชบานะวันนี้แหละชบาจะปั้มพี่
ไป
เฮ้ย
จริงๆด้วย
ไอ้ลูกเพชรช่วยกูด้วย
กูจัดการเอง
พี่นะ
เออ
ทำไม ชบานี่ไม่ใช่เวลามาเล่นนะ เฮ้ยช่วยกูด้วยนะ
กูจัดการเอง
ชบา ชบาเฮ้ยจัดการลูกนี่ไง โอ้โหมึงช้าจังวะ
ไปแล้ว
เอา
ชบาพี่ไม่เล่นนะ พี่ไม่เล่นนะชบา ชบาโอ้ยเฮ้ย จัดการลูกจัดการ
กูเอง
แหมมึง ไม่ไวเหมือนที่อยู่ที่บ้านเลย ชบาชบาชบาอย่าชบาอย่าเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กูเองกูเองกู เดี๋ยว กูเองจะ กูเอง กูเอง ทำอะไรอ่ะ
จะไปแล้วมาทำตาหวานใส่กูทำไมเนี่ย
ชบาไปแล้ว
เอามึงเหรอเนี่ย
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้ว
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวกูตัดเสื้อเพชรให้
หมดแล้ว ไป ตามชบาก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรเราพี่น้องกันดูแลกูด้วยนะ
ชบา ชบารอก่อนชบาชบา
ไปรอกูด้วย